ดีค่ะแนวทางลาวพัฒนา3ตัวโต๊ด และ2ตัวโต๊ดตรงกลับด้วย สูตรเก่า แต่ปรับไปใหม่นิดหน่อย สูตรที่เข้าก็ลงไปแล้วพี่น้อง สูตรนี้เรามันไม่เข้างวดที่แล้วเราก็ปรับใหม่จ้ะ แนวทางนะคะแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุด ชมเพื่อความบันเทิง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปก่อน ช่องคำปิ่นพารวย สูตรหวยลาวพัฒนาจ้ะ คำเตือนทางช่องก่อนแล้วนะมาดูหวยกันค่ะ หวยเราก็มี3ตัว4หาง จะไม่เน้นเยอะสูงสุดก็10หางท่านผู้ชม เด่นไปที่ สูตรนี้เด่นให้ที่3 3กับ9นะ เอา3กับ9แล้วกัน ถ้าจะเอา1กับ0นี่มันก็1กับ0 0นี่ก็1กับ0อีก แต่6กับ5นี่มาแห้งเลย เอา9กับ0นะ เอา1กับ0ก็ได้อะ มันมาหลายสูตรได้พี่น้องเด่นน่ะ จับถูกก็ถูกจับผิดก็ผิดไปเลย3ตัว3ตัวตรงและโต๊ดจ้ะ สูตรไม่เยอะนะพี่น้องนะสูตรเคยเข้าเคยมาเด้อ ไม่ใช่ว่าสูตรไม่เคยมาที่เอามาลงนี่นะ มันเคยมาแต่งวดเมื่อกี้ไม่มาแต่งวดนี้เรามาลงอีกนะ ไอ้ที่ว่าสูตรชนกัน7 7 7ทั้งสองสูตรนั่นนะมันชนกันลงไปก่อนแล้วค่ะ อันนี้สูตรเคยเข้าจะมาลงให้ชมอีกค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกเอาสูตรไหนนะหวย3ตัวมีทุกสูตรค่ะแต่ว่า มีสูตรละน้อยตัวไม่ได้มีเยอะนะ สูตรละ4ชุดเอง3ตัวก็4ชุด ไม่พยายามไม่ลงเยอะให้ค่ะ เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดไปเลย3 0 9 3 0 0นั่นเห็นบ่ นึกอยากมายังไงมันก็มาเด้3 9 9เห็นบ่จังสี่มันก็ยังมา0 9 9เห็นบ่ มันมาตามสูตรเด้ถ้าเกิดว่าเราต้องมาเขียนเองนะคะเราจะมาเอาเลขอย่างนี้นะไม่มีใครชอบหรอก300เนี่ย399 099อย่างเงี้ยไม่มีใครเอาหรอก เนาะแมนบ่ล่ะท่านผู้ชม3ตัวโต๊ดแล้วทีนี้2ตัว บนบวกล่างนะจ๊ะ กลับด้วย30 09 30 09 99 39นี่ ตัวนี้ก็4หาง นี่ใส่ปากกาสีอะไรเนาะใส่ตัดกันเนาะพี่น้องเนาะมันจะค่อย เด่น ลายมือใครก็ลายมือเราเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮานี่คือลายมือบ่คือกันนะ บางคนก็ลายมือก็งามงาม เฮ็ดจังไดคือเขียนงามแท้สนอกว่า บางคน ก็ยังสิแลนี่เห็นบ่ คือไก่เคียนี่ <laughs> ไก่เคีย จบป.4 แรกออกว่ะ ไก่แรกออกเนี่ยสมัยตะกี้เนาะ1กับ0เด่นให้ไปที่0เด่นให้ไปที่0ตัวไหนที่มันไม่น่ามาด้วยกันเดี๋ยวจะจัดออก จัดออกจัดออกจัดออกก็คือไม่เอาก็ไม่เอา อ่ะแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องเด้อ039คือนี่มักตัวนี้ มักตัวนี้เด้อ มักตัวนี้เลยนี่ คือแล้วก็จะเด่นให้นะคือ มาไม่มาก็ว่ากันอีกทีนึง ตอนชอบเนี่ยก็ขีดไปก่อนค่ะพี่น้อง เด่นให้ที่0 30นะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะหวยมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะคะทุกคน ฝากติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจ้าสวัสดีค่ะ ทำเวลาให้ได้8 นาทีไม่อยากให้เกินค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเบื่อก่อน ดูนาน อ่ะสูตร4คู่ค่ะ สวัสดีค่ะ